สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยเห็นเสื้อตัวนี้อยู่มีรูปน้องขนาดนี้นะครับปกคลิปก็เห็นกันอยู่แล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นใครไปไม่ได้นะครับคลิปวันนี้ก็จะมาพูดถึง น้องไข่มุกWARATTAYA ดีสมเลิศอดีตสมาชิกรุ่นที่ 1 ของวง BNK48 นั่นเองนะครับและน้องก็อยู่ในฐานะโอชิของผมมาตั้งแต่ต้นๆตั้งแต่มีวงใหม่ๆเลยนะครับก็ต้องบอกว่า ผมปลื้มคุณไข่มากๆนะครับคุณไข่นี่ต้องใช้คำว่า น้องคือตรีเทพของผมมาตั้งแต่ยุคแรกเริ่มเลยนะครับที่ประกอบไปด้วยคุณไข่เนี่ยแหละแล้วก็น้องสัจจังแล้วก็น้องจ๋านะครับก็ ติดตามกันมานานแล้วนะครับ คอยเป็นกำลังใจให้น้องตลอดแหละตั้งแต่อยู่ในวงก็ไปจับมือพูดคุยกับน้อง ทุกครั้งนะครับจนถึงวันที่น้องจับมือครั้งสุดท้ายหมดสัญญากับวงเนี่ยก็ โอ้โห แป้วเหมือนกันนะแป้วเหมือนกันนะจำได้เลยว่าตอนที่เข้าไปจับมือคุณไข่ครั้งสุดท้ายอ่ะ คือ แป้วเลยแล้วก็แบบไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะมีโอกาสได้พูดคุยกับน้องอีกไหมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นพอน้อง ประกาศจบเขาเรียกอะไรนะหมดสัญญาออกจากวงเนี่ย น้องก็มีกิจกรรมนู่นนี่นั่นเรื่อยๆแหละเพียงแต่ว่าบางทีผมก็ไม่ได้สะดวกไปนะครับพวกแฟนมีพวกอะไรเนี่ยบางทีแบบว่างไม่ตรงกันก็ทำให้ ไม่ได้คุยไม่ได้มีโอกาสคุยกับคุณไข่แบบยาวๆเลยนะครับอาจจะมีแบบเจอ แวบๆไปแวบมาน้องมางานหลายๆงานงานใหญ่ๆอย่าง EVEANDBOY ได้คุยแบบคำสองคำประโยคสองประโยคหรือว่า ตอนงาน รับ น้องจ๋ารับเสื้อกาวเงี้ยคุณไข่ก็ไปแต่แบบไม่มีโอกาสได้พูดคุยกันนะครับเราก็ต้อง <laughs> ให้เกียรติเจ้าของงานก็คือน้องจ๋าใช่ไหมครับจะไปแบบ ยืนคุยกับคุณไข่มากก็ไม่ได้น้องก็แฟนคลับเยอะเหมือนกันนะครับก็ หลายอย่างนะครับก็ทำให้แบบไม่ได้คุยกับคุณไข่แบบยาวๆอีกเลยตั้งแต่งานจับมือครั้งสุดท้ายนะครับจนผมรู้สึกว่า ไม่ได้แล้วว่ะคือน้องเป็นถึงขั้นตรีเทพของผมอะ ผมจะทำอย่างนี้กับน้องไม่ได้นะครับแต่ผมก็ติดตามผลงานของน้องตลอดนะน้องออกสินค้าอะไรมาหรือน้องมีผลงานอะไรมาก็ติดตามอยู่เรื่อยๆ นะครับอย่าง นะที่เราเห็นกันเนี่ยก็คือ ตอนนี้น้องมีเพลงใช่ไหมครับเพราะตอนนี้กำลังดีเนี่ย ผมก็ฟังอยู่ตลอดนะน้องร้องเพลงเพราะมากๆเลยคือผมรู้สึกว่าน้องเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วตั้งแต่ ตอนอยู่ในวงแล้ว นะครับเพียงแต่ว่าเพลงในวงมันอาจจะแบบ ชูให้คุณไข่เด่น ได้ไม่มากนักนะครับแต่ก็เด่นแหละฮาชิเระเพนกวินมันต้องคุณไข่เท่านั้นจริงๆนะครับหรือพวกแคนดี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องคุณไข่เท่านั้นจริงๆนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อน้องเติบโตขึ้นมันก็ต้องพิสูจน์ตัวเองว่าน้องเจ๋งไปได้มากกว่านี้นะครับแล้วก็โอ้คุณไข่ก็มีเพลงออกมาจริงๆเนาะพอตอนนี้กำลังดีนี่แบบโอ้ยน่ารักน่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยนะครับ อ่ะตัดมาที่งานแคทมือสองนะครับก็เป็นงานที่ผมตั้งใจจะไปหาคุณไข่ อีกเช่นกันนะครับคือน้องไปร่วมงานขนาดนี้เปิดบูธขนาดนี้ ถ้าไม่หากันเนี่ยผมจะไปบอกใครได้ว่าผมแบบชื่นชอบคุณไข่มากแบบ ยกให้เป็นตรีเทพของวงนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าไปคุยกับน้องนะครับซึ่ง อ่ะจุดเริ่มต้นเลยเห็นเสื้อตัวนี้ของน้องนะครับแขวนอยู่ มันก็ไม่ใช่ตัวนี้แหละมันมีตัวที่แขวนโชว์อยู่นะครับแล้วก็น้องก็ประกาศว่า อ่ะซื้อเสื้อตัวนี้ราคาจุดๆๆก็คุณไข่เซ็นให้ด้วยมีลายเซ็นให้ด้วยนะครับผมก็ไม่พลาดนะครับก็เข้าไปพูดคุยกับคุณไข่ก่อนแหละถามสารทุกข์สุขดิบกันนะครับแล้วก็บอกน้องขอซื้อเสื้อตัวนี้ นะครับแล้วก็น้องก็พร้อมที่จะเซ็นให้ด้วยนะครับก็ จริงๆอันนี้มันคือด้านหลังนะด้านหน้ามันจะเป็นแบบมีตรา ตัวย่อคุณไข่อยู่เปล่าๆอันนี้ด้านหลังก็แบบมันมีรูปคุณไข่ด้วยเลยเอามาใส่ให้ดูแล้วก็จะได้ขิงอันนี้ด้วยนะครับ ลายเซ็นนะครับคุณไข่เซ็นให้นะครับ ดีใจดีใจนะครับ ตัวใหญ่ตัวมันเริ่มเลยลายเซ็นบนเสื้อ นะครับแล้วก็ เรื่องราวระหว่างที่พูดคุยกันนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการถามสารทุกข์สุขดิบกันนะครับที่ประมาณว่า ผมก็ถามแหละว่าคุณไข่เป็นยังไงสบายดีไหมแล้วก็ จะรับปริญญาอีกทีเมื่อไหร่เพราะว่าคุณไข่เนี่ย เรียนปริญญาตรี2ใบนะครับคือ2ที่ที่รามคำแหงรับไปเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็จะเป็นที่ม.กรุงเทพน้องก็บอกว่าน่าจะเป็นช่วง ปลายปีมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับเห็นบอกว่ารับกันเนยนะครับก็โอ้งานนี้ ไม่น่าพลาดเพราะว่าคราวที่แล้วพลาดไปแล้วคราวนี้ ผมจะพยายามเคลียร์คิวเพื่อไป ร่วมแสดงความยินดีกับน้องให้ได้เลยนะครับ แบบโอ้เอ็นดูมากๆคุณไข่เนี่ยนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นอ่ะมันก็มีเหตุการณ์ที่ผมแบบเตรียมมานานแล้วง้างมานานแล้วนะครับว่าอยากทำให้คุณไข่มากๆเลยคือตั้งแต่แบบ ช่วงที่ผมตามน้องมาใหม่ๆแล้ว จริงๆตามตั้งแต่ต้นแหละว่ามันแต่มันก็จะรอเก็บข้อมูลมาเรื่อยก็ประมาณแบบเข้าสู่ปีที่2ปีที่3ที่คุณไข่ อยู่ในวงเนี่ยผมก็เริ่มที่จะ แต่งเพลง ท่อนแรปเนื้อแรปให้คุณไข่แล้วโหวันนั้นแบบตอนนั้นคือแบบตั้งใจมากๆนะแบบ เราก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องแต่งเพลงเท่าไหร่แหละแต่ก็มีแบบความรู้ว่าแบบแต่งเพลงมันต้องมีคำเชื่อมสัมผัสกันและการเหมือนแต่งกลอนเนี่ยแหละแล้วก็ช่วงนั้นก็ ดูรายการ The Rapper บ่อยด้วยนะครับก็เอ้ยอยากลองทำดูทำอะไรให้น้องดูนะครับก็นั่งแต่งไป นะครับ แต่งไว้นานแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวร้องให้ฟังแล้วกันนะครับอีกรอบ ก็ถ้าคุณร้องเพลงไม่เก่งเต้นตามเพลงก็ไม่ได้เรื่องแต่ไม่ยอมซ้อมเอาแต่นอนฝันเฟื่องไม่รู้ว่าออมอัพอุ่นเครื่องและความสำเร็จจะอยู่ที่ไหนพี่กับคุณไข่ที่ไม่เคยท้อใจรีบเร่งซ้อมทันใดปวดแข้งปวดขาจนแทบขาดใจจนหยดน้ำใสๆในตาก็รินหลั่งไหลอาบแก้มไปแต่คุณไข่ไม่สนคุณไข่ผู้ไม่ยอมแพ้เพลงไหนที่ว่าแน่ๆคุณไข่จะเต้นตามมันให้ทันให้ได้จากเด็กหลังห้องที่เต้นมัวๆไปเต้นตามเพื่อนก็ไม่ทันร้องเพลงรอบลิ้นพันกันจนครูบอกว่ายังไงก็คงไม่ไหวและยังไงล่ะแล้วจะแคร์ไปทำไมก้มหน้าก้มตาซ้อมต่อไปถ้าใจยอมแพ้ก็คงอดสูออกไปเขียนตำนานว่าเด็กสาวร่างเล็กจะลุกขึ้นสู้อยากกูร้องให้โลกรู้สักวันเพนกวินตัวนี้จะแข็งแรงนะครับตอนนั้นก็แต่งไว้แหละว่าก็คือถอดชีวิตจากคุณไข่ช่วงที่อยู่ในวงจากที่เราดูเซนไป ดูจากที่น้องไลฟ์ดูจากที่ครูเล่าดูจากที่อะไรต่างๆว่าคุณไข่ประสบพบเจออะไรมาในช่วงที่อยู่ในวงช่วงแรกที่มาจากเด็กหลังห้องอ่ะที่เงียบๆไม่ค่อยพูดไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่แล้วน้องก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาจนแบบ เป็นเจ้าแม่สายวาไรตี้ของวงคนหนึ่งแล้วก็เรื่องร้องเรื่องเต้นก็เก่งมากๆร่างกายน้องแข็งแกร่งมากๆนะครับก็ นั่นแหละแต่งเพลงนี้ไว้แต่ไม่รู้จะเป็นร้องให้คุณไข่ฟังที่ไหน นะครับเพราะว่า ในงานจับมือเองโอ้โหกว่าจะได้คุยน้องแบบยาวๆเนี่ยน่าจะหลายตังค์อยู่นะครับ เผลอๆไอเราคำนวณค่าบัตรจับมือไว้รอบรวมบัตรอะไรเงี้ยอาจจะไม่พอแรปอาจจะไม่จบด้วยซ้ำนะครับ ก็เลย แล้วเราจะมาแรปให้น้องฟังที่ไหนวะก็แต่งไว้แล้วเก็บไว้ทำคลิปอย่างนี้แหละก็แอบหวังลึกๆว่าคุณไข่จะเข้ามาดูไหมหรืออะไรยังไงแต่ ก็ นั่นแหละนั่นคือการทำที่ดีที่สุดแล้วแต่ว่า มาครั้งนี้ได้มีโอกาสได้เจอน้องได้พูดคุยกันแบบที่ไม่มีเวลากำหนดอ่ะก็เลยแบบ โอเคจัดไปนะครับก็ตอนแรกก็ถามนะแบบเอ้ย พี่แต่งเพลงแรปให้คุณไข่ ด้วยนะแต่งมานานแล้วคุณไข่อยากฟังไหมน้องบอกว่ายังอยากฟัง ผมก็เลยจัดเลยนะครับก็จัดไปน้องก็เห็นเลยแบบโอ้น้องดูแบบ สนใจที่จะฟังแล้วก็ดูแบบมีความสุขในการฟังมากๆแล้ว เห็นน้องยิ้มมีความสุขก็รู้สึกแบบ ดีใจแหละนะครับน้องก็ถามด้วยว่าอุ้ยแต่งนานไหม พี่จำได้ยังไงอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็บอกไปว่า ก็ช่วงแต่งอะพี่ไปสอบถามครูแมนเหมือนกันนะคือ ว่า เราจะจำเนื้อเพลงที่ตัวเองแต่งเองได้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยจำได้เลยไปถามครูแมนที่งานนะครับ งานหนึ่งของละอองฟองนะครับก็โอ้ดีใจนะครับ complete ชีวิตและกับสิ่งที่ทำแล้วแบบได้ร้องให้คุณไข่ ฟังต่อหน้าต่อตาเลยเนี่ยมัน happy ที่สุดแล้วนะครับเป็นการได้กลับมาเจอคุณไข่อีกครั้งที่ เด็กคนนี้ไม่ว่าจะเจอกี่ครั้งก็สร้างความสุขให้แก่ผมได้เสมอจริงๆไล่มาตั้งแต่ตอนเข้าวงจนถึงปัจจุบันนะครับก็รู้สึกว่า ต่อไปน้องมี ผลงานอะไรอีกก็จะตามติดตาม ผลงานน้องไปเรื่อยๆแหละไม่มีวันทิ้งกันแน่นอนนี่คือเด็ก ที่ ดีมากๆทำตัวดีมากๆทั้งที่เขาเจอดราม่าเจอนู่นเจอนี่เจอนั่นเจออะไรเยอะแยะเต็มไปหมดแต่เขาก็สู้จน เป็นเพนกวินที่แข็งแรงจนได้นะครับก็ ชื่นชมคุณไข่มากๆขอให้หนูได้สิ่งดีๆต่อไปและพี่ก็จะเป็นกำลังใจให้หนูต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ